สวัสดีค่ะ วันนี้เกศสุดาจะพาชมโครงการ H2 Ramindra 21 นะคะ เนื่องจากบริษัท เอสเตท คิว จำกัดของเราได้ประสบความสำเร็จกับโครงการ H2 Ramindra 21 เฟสแรก ซึ่งได้เสียงตอบรับที่ดีมากๆค่ะ โดยดูจากยอดขาย ทำให้วันนี้บริษัทของเราได้ตัดสินใจเปิดโครงการ H2 Ramindra 21 เฟส 2 ค่ะ ทำเลที่ตั้งของโครงการ H2 Ramindra 21 ตั้งอยู่ที่ซอยรามอินทรา 21 เดินทางสะดวกจากถนนใหญ่เข้าซอยมาเพียง 100 เมตร หรือเดินเพียงแค่ 1-2 นาที นอกจากนี้ซอยรามอินทรา 21 ยังสามารถใช้ทะลุไปออกถนนพหลโยธิน บริเวณสะพานใหม่ได้ด้วย จุดเด่นของทำเลตรงนี้คือ ทางด่วนฉลองรัช รถไฟฟ้าสายสีชมพู แคราย มีนบุรี สถานีลาดปลาเค้า ห้างสรรพสินค้า เซ็นทรัลรามอินทรา บิ๊กซี ฟู้ดแลนด์ ตลาดลาดปลาเค้า และโรงพยาบาลเซ็นทรัลเจเนอรัล มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม ถ้าใครเคยรู้จักคอนโดของบริษัท เอสเตท คิว จำกัด ก็จะทราบดีว่าคอนโดของบริษัทที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะเป็น โมดิส ลาดพร้าว 18 B Campus ประชาชื่น เอสตา สะพานใหม่ เอสตาบลิส รวมไปจนถึง H2 Ramindra 21 ซึ่งมีความแตกต่างจากคอนโดทั่วไปในตลาดตรงที่เราได้ให้สิ่งต่างๆ ที่สูงกว่ามาตรฐาน ในราคาที่คนทั่วไปสามารถเป็นเจ้าของได้ ไม่ว่าจะเป็น Digital Door Lock CCTV Sound System Facility สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ ฟิตเนส สวนลอยฟ้า และอื่นๆที่ทางโครงการได้เตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ ความพิเศษของโครงการ H2 Ramindra 21 เฟส 2 มีการตกแต่งที่แตกต่างคือการตกแต่งในสไตล์ Modern Luxury คือการใช้วัสดุที่ให้ความรู้สึกหรูหรา เช่น กระเบื้องแกรนิโตลายหินอ่อน มาใช้ร่วมกับการออกแบบตกแต่งให้ดูโมเดิร์นทันสมัยยิ่งขึ้น สำหรับด้านนี้เป็นชุดครัว built-in ที่ทางโครงการแถมให้ด้วยค่ะ สำหรับถัดมาคือห้องน้ำที่โครงการแถมให้คือ Shower Box ซึ่งสามารถแยกพื้นที่เปียกและแห้งได้ ต่อมาเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น ทางโครงการได้แถมโซฟา ชั้นวางทีวี built-in และฉากบานสไลด์กั้นระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่น ส่วนของห้องนอนทางโครงการได้แถมตู้เสื้อผ้า built-in และเตียงนอนอีกด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ 02 970 7790 หรือ 085 106 2121 เว็บไซต์ที่ www.h2-condo.com ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ